กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 4 ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ สวยสะกิดใจทุกองค์เลยครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระกิ่งของตะเคียนครับ เนื้อดินเผาครับ ผสมผงใบลานครับ เนื้อมันๆเลยครับ ใต้ฐานเลข 1ครับ อุดกิ่งครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อดินครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ หลวงปู่ทองครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า 300 บาทจัดไปได้เลย รายการที่ 4 ครับ เป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระแก้บนครับ สมัยอยุธยาครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เนื้อชินตะกั่วค่ำๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ 300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระอุปคุตหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ อยู่ในหอยสังครับ อุปคุตก้นหอยครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ ใต้ฐานเลข 1ครับ น่าจะเป็นรุ่น 1ครับ พุทธศิลป์งดงามครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับรูปเจดีครับ ลงรักเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นงบน้ำอ้อยครับเนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จโตวัดระฆังครับ ลงรักปิดทองครับเนื้อผงครับหลังปั๊มพญาครุฑครับ เมตตามหาอำนาจครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จครับพายคู่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อนุ่มๆมันๆเลยครับ หลังแบบครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ พิมพ์สองเกอครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังเป็นคาถาชินบัญชรครับ เนื้อโลหะครับเปียกทองคำครับ รายการที่12ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินดำๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเลยครับออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญร5ครับ ปีพ.ศ. 2512ครับ เลี่ยมเก่าครับหลังเจดีย์ครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่17ครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ ปิดทองเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเก่าโบราณครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ เนื้อมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์แข้งหมอนครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ300 บาทก็สอยลงมาได้ครับ รายการที่21ครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อมันมันนุ่มนุ่มแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เหลืองอลามเลยครับ แวววับจับตาเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นเหรียญฉลุครับ หลวงปู่เอี่ยมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมครับ วัดหนังครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระแม่นางกวักครับ หลังลายผ้าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ พระแม่นางกวัก กวักเงินกวักทองครับ กวักลาภกวักยศครับ กวักสิ่งดีๆเข้าหาตัวเราครับ กวักสิ่งร้ายๆออกไปครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นตะกรุดเก่าครับ สองห่วงครับ หายห่วงครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 26 ครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ปิดทองครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ จังหวัดอยุธยาครับ เหรียญกันภัยหลังสิ่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ ช็อตเด็ดครับ ใส่ไข่2ฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อกันครับ 2469 ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญหลวงพ่อกันครับ วัดพญาตครับ เมืองกรุงเก่าครับ อยุธยาครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ ปีพ.ศ. 2517 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับด้านหลังมีดอกจันด้วยครับ ปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นพระเนื้อชินครับ หล่อโบราณครับ หูยานลพบุรีครับ เนื้อชินตะกั่วออกสนิมแดงเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่6ครับ เป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามครับ หน้ากากทองครับ หน้ากากทองคำครับปีพ.ศ. 2540 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่7ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่8ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินเมืองพิษณุโลกครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับเจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ รายการที่9ครับ เป็นงาแกะพระพุทธชินราชครับ งามเลิศครับถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ เมืองพิษณุโลกครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ พระพุทธชินราชงาแกะเก่าครับ เนื้อออกช่ำๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณพระพิฆเนศครับอุดกิ่งด้านข้างครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พระพิฆเนศครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่11ครับ เป็นหล่อโบราณครับ ระฆังหลังค้อนครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นสร้อยครับแกะเก่าครับ กำลังคล้องบูชาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ราคาบางๆเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาจับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ขอบคุณครับ